มีนาว สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับโมอีกแล้วจ้าคนเดียวอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะคะวันนี้พาทุกคนมากินของแซ่บอีกแล้วนะคะไม่แซ่บไม่ได้นะคะต้องเป็นของแซ่บเท่านั้นสำหรับโมนะคะวันนี้มีเมนูตำซั่วกุ้งดองนะคะกุ้งดองซีอิ๊วนะคะวันนั้นติดใจมากเลยนะกุ้งดองซีอิ๊วโมทำไปเราก็เลยคิดอยากจะกินอีกก็เลยมาจัดเลยจ้าเป็นส้มตำนะวันนี้นะ ดูน้ำมีความเจิ่งนองมาก อืม มาค่ะทุกคน มากินผักก็คือ เยอะมากผักบุฟเฟ่อยู่ข้างๆนะ มา ใครชอบดูเส้นนะคลิปนี้ นี่โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ๆอืม นัว มะเขือเทศ ครับ กุ้งสดๆเด้งๆ แซ่บ วันไหนไม่ได้กินเผ็ดนี่ก็คือ เหมือนขาดอะไรไป คำใหญ่มาก ปวดฟันอยู่นะ วันนี้มาฉายเดี่ยวอีกแล้ว เพราะว่านิวไม่กินหรอก โมอะ ก็จะชอบกินแบบเนี้ย แต่ช่วงนี้ปวดฟันนะ ก็เลยนานๆทีกิน แต่ช่วงปวดฟันก็คือแบบ ใจอยากจะกินมาก ใจไปแล้วกับปลาร้า มีปูนาด้วย แซ่บ ต่อ ปูก็มัน มาเด้อทุกคน ของชอบใคร <coughs> ของชอบใครก็มากินด้วยกัน ป้า
ครับ
น้ำให้หน่อยได้ไหม แซ่บกุ้งหวานหวาน อันนี้โมแกะเปลือกออกหมดเลยนะ ขี้เกียจคายเปลือก กุ๊กตรงหางทิ้ง
เป็นไงบ้างเหรอ
อร่อย
อร่อย
อืม
เรียกเขามาทำไม กินเหมือนปูเลย อร่อยจัง
อืม
ไหนชิมสักนิดได้ไหมเหรอ
ชิมสิ
เอาไม่เอาซ่อมมาเหรอ
ก็เขาหยิบมือตีเดินไปหยิบส้อมสิคะ ทำไมอ่ะเอาส้อมมากินด้วยกันดิ เดี๋ยวก็ติดใจ
โห
ไปเอาส้อมมา อืม
กินได้ทุกวี่ทุกวันนะ
อืมวันนี้เพิ่งจะกินเอง
อ่าแล้วหายปวดฟันยังคะ ดีขึ้นไหมอะไร
ดีขึ้นดีขึ้นอ่ะขอกินกับ ขนมค่ะ อร่อยทุกคน ตีครึ่งหัว
ทำไมอะ อืมเขาอยากรู้ว่า เธอรู้สึกไงที่แบบว่าเราคบกันแล้วแบบส่วนสูงเราห่างกันเยอะ
แรกๆก็ไม่กล้าออกไปข้างนอก
ขนาดนั้นเลย
อืม เพราะว่ามันห่างกันมาก
แล้วอายคนอื่นไหม อาย
บ้าไม่อายหรอกแต่ว่าโมกับนิวอ่ะส่วนสูงคือห่างกันมากเลยนะทุกคนแบบไม่ balance อ่ะเดินไปคือโมคือคนแค่
เขาอะมาตรฐานนะ
แต่เขาไม่มาตรฐาน
ไม่เขาอะมาตรฐานไซส์ยุโรป เธอมาตรฐานหญิงไทย
หมายถึงส่วนสูงใช่ไหม
ครับ
โมอ่ะ คือสูงร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กตัวเตี้ย แต่นิวอ่ะ เกือบจะสองร้อยเซนติเมตร
เวอร์
ใช่
ร้อยเก้าสิบ
นั่นแหละ
เกือบจะสองร้อยมันต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
คือสูง คือโย่งอ่ะ สูงสูงผอมๆอ่ะ
วิบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่ แต่ก็รักตีเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่คือส่วนสูง ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบมีอุปสรรคอะไรต่อความรักของเราใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนเด็กๆอ่ะเขาก็เกรงใจเวลาแบบไปดูคอนเสิร์ตนะ
เวลาเธออยู่ข้างหน้า
เขาหันไปข้างหลังอ่ะมันจะเหลือพื้นที่โล่งไปประมาณหนึ่งอ่ะต่อให้คนแน่นอ่ะ
เพราะไม่มีใครยืนเพราะว่าเธอจะบังเขา
เออ ใช่แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้อะก็เขาตัวสูงอ่ะอืมแต่มันก็ดีนะมันได้อรรถรสเต็มที่ดิ
เธอต้องพกเก้าอี้ไปด้วย เธอต้องไปจองข้างหน้าเวทีแล้วก็พกเก้าอี้ไปด้วย
เพื่อ
หรือไม่ก็ไปยืนข้างหลังคนสุด แต่มันก็ไกลใช่ไหม
ใช่เราก็เสียผลประโยชน์เด
โอ้โห
อยู่ข้างหลังก็ไม่ชัดเด
ได้กินอะไรเผ็ดๆแล้วมันส่วงเนาะทุกคน ชื่นใจ อืม
พอละมาซิมพอเป็นกระสาย
ถ้าติดจะกรุณา
เข้ามาเอาอะไรอ่ะ
เดินลงไปเอาข้าวเหนียวมะม่วงให้เขาด้วย
โอ้ย
ได้ไหม ได้ไหมต่อหน้ากล้อง
ได้ครับแต่เดี๋ยวค่อยไป
อุ้ยเขาเผ็ดแล้ว
เผ็ดก็กินน้ำ
อืม ไปเอาให้หน่อย
เออเดี๋ยวเอาให้
หมดอยู่แล้ว อร่อยมาก แซ่บมากทุกคน
พอแต่ทิชชู่หมดเหรอ
อืมซื้อเชชู่ด้วย ตีเชชู่แบบไอ้แข็งนะ ไม่ใช่เชชู่บางๆ
อืม ทิชชู่ น้ำสี แล้วก็มะม่วง
อืม ข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
จนตัวเราประพอ แซ่บมากเลยค่ะทุกคนกับคลิปตำขนมจีนกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ อร่อยมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมด้วยนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ ฝากไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มีนาว